แฟนผู้ฟังตีวงอ่อง หยาบเข้ามาจำไว้เนสามาขี้ลุงนครขอฝากพ่อฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต่าไปบ้านขะซอยงาน ข้างหน้าขอปาวานเคยผ่านมาหลายปีเขตค่อนสารของบ่อนบ่อนเคยไปพุ่น ถ้ากระบือกระดีล่นขอกินหมากข้าวอ่อนทางบ้านฝ่ายดินซอเคยเอาแซงหมากหมากตอนเดี๋ยวนี้มาสั่งลืม ลูกหลานยังปราบปลื้มจดจำใจในหัวใจบ้านนาโพนาแพงฝ่ายผู้ไทยสมคุณ สามัคคีบุญหน่อยอยากไปเห็นอีกจากเทียเดน้องอยู่ทางใต้หรือทางเหนือขอกราบคารวะน้อมหมดเท่าทั่วทุกแดน พวกแฟนๆอย่าเป่าเทียมให้ชมเมืองอีกที่สองทั้งสุรินทร์นางร้องเขตใดเคยไปแล้ว แถวทุ่มพรบุญบานการเหลืองหน้านวลลืมจ่อยเงียบสิลีแต่ก่อนพวกพี่น้องเคยย่องว่าดี ทางน้องหานไปพี่มากชอบติดใจยังว่าท่านลืมหลงเหตุการณ์นั้นซะ ถึงเวลาสมัยนี้ขอแก่ตัวอีกที่ไม่เคยเอาไปรับใช้ให้ร้องซ้ำอีกเทียสอง เว้าไปหลายพอถูกต้องเพิ่นสิว่าลำโดนตำแหน่งตัวสมมุติหอดถึงฉันแล้ว อานิตานิทาเรื่องมีชื่อเสียงว่าบุญตาลุงป้าให้จำเจือน้ำฉายาบอกไว้ ในเรื่องผู้แสดง โอ้ ย นี่นะ สมศาสนาที่ผจินยินสะอ่อน กลมละโพ นจากมันดาแล้วกราบลงสามครั้ง อาหังนอมคุณหลายล้นเกตพ่อแม่สมเพศนาคุณน้าหน่อยปล่อยไป สมธิดาพิลาไหลคาแพงพันตือ คือบนบานบางบางใบแค่กีดแสงอาทิตย์ถูกต้องงามแย้มแก้มอุทัย ห้อยสลับลับไว้ใต้ฟ้าผาละอองประพฤติไปตามของพ่อแม่ตนดอกซ อนไว้ ในใจแกงแสวงหาทางชอบคุณธรรมมีประกอบด้วยถนอมไว้ดอกใสกาย อธิบายโพหูกตัญญูล่างบาปคุณแม่นุ่งสินตาคุณแม่อาบน้ำหอนนอนแป้นแม่เสน่ห์ เฮหนห่องทรมานเขียนทวงย้ำลูกวีดจากทองสาแล้วจังว่ายัง ห่อนทางหลังทางหน้าไฟเผาเอาอูดจุดที่เหนือพงเต้าดอกทั่วกาย เอาลูกไงดอกใจโดงแม่คอยเบิ่งดูแลแอเสียงคอยถนอมกินจู เป็นเจ็บไข้แม่หายาดอกมาใส่ย้ำลูกหัวแม่ก็หัวย้ำลูกไห้แม่ก็ไห้แม่เพียนเลี้ยงดอกปิ้นปัว คอยพิจารแจงขนิ่งน้ำดอกส่วนพีใส่ขานีน้ำนมเจ้าดอกโทษเท ตั้งหักหลายแสนกาบาทของดอกถึงได้ แม่บอกสอนคงจำได้บ่เลือนคำพ่อกับแม่ คันเพิ่นเว้าจังใดก็ให้เอาเด้อจังสัน อย่าขินเด้อ ว่าเรื่องเกิด เลย นี่นะ